สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเสกชัยศิริบุญแล้วก็คุณวัชราตาคำนะครับวันนี้มาดำเนินรายการวันนี้คุณวัชราครับก็ยังคงติดตามกรณีการหายตัวไปของคุณเอกยุทธ
ครับ
อัญชันบุตรนะครับซึ่งล่าสุดก็ชัดเจนนะคุณวัชราครับ
ครับ หลังจากที่คุณเอกยุทธ อัญชันบุตรนะครับนักธุรกิจชื่อดังได้หายตัวไป หลังจากนั้นตำรวจก็มีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับจนสามารถนำตัวคนขับรถถือว่าเป็นคนใกล้ชิดของคุณเอกยุทธนำมาสอบปากคำและในที่สุดก็สามารถเอ่ยออกมานะครับบอกว่าเป็นคนลงมือฆ่าคุณเอกยุทธด้วยมือของตนเองนะครับ
ครับ ครับ ครับหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลนะครับมีการจับกุมคนขับรถของคุณเอกยุทธแล้วนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการจับกุมผู้ที่ร่วมอีกทั้งหมดสามคน
ครับ
รวมทั้งหมดสามคนนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จังหวัดพัทลุงก็มีการพยายามที่จะค้นหาศพของคุณเอกยุทธนะครับซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็เช่นกันครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในนครบาลนะครับก็ลงไปค้นหาศพของคุณเอกยุทธตั้งแต่ช่วงเช้าคือตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนก็มีการยกเลิกเนื่องจากว่าในพื้นที่มีฝนตกหนักแล้วก็ยังไม่สามารถค้นหาศพได้แต่วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการแบ่งกำลังเป็นสามชุดพยายามที่จะไปค้นหาศพในที่สุดช่วงบ่ายๆครับคุณวัชรา
ครับ ครับ
ก็มีการพบศพคุณเอกยุทธนะถูกฝังอยู่รายละเอียดของการค้นพบค้นศพของคุณเอกยุทธตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงขณะนี้นะครับเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณสมชายสามารถซึ่งเป็นผู้บรรณาธิการข่าว ที่ภาคใต้
อ่า
ศูนย์ข่าวภาคใต้ครับก็ลงไปเกาะติดตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงช่วงเช้าวันนี้แล้วก็จนพบศพครับสวัสดีครับคุณสมชายครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสมชายเกาะติดในการค้นหาศพคุณเอกยุทธตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ปฏิบัติการเมื่อคืนนี้ก็ก็ต้องยกเลิกไปนะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ช่วงเวลากลางคืนนะครับเมื่อคืนนี้ก็ไปสองจุดนะครับเมื่อคืนนี้ก็ไปไปไปเมื่อคืนเนี่ยจุดจุดหนึ่งที่ทุกคน
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปแล้วก็ส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่ไปตรวจสอบนี่ก็ที่เขาเขาจิงโจ้
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งอยู่ในในพื้นที่ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณสัก สิบกว่ากิโลเมตรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
อันนั้นจุดแรกที่ที่มีการดำเนินการเมื่อคืนแต่พอรุ่งเช้าเนี่ยฮะปฏิบัติการการค้นหาเนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่แปดโมง
ครับ
นะครับตอนแปดโมงเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็นัดแนะผู้สื่อข่าวบอกว่าแปดโมงตรงเจอกันที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็จะเดินทางไปจุดที่ ที่ที่เกิดเหตุนะครับที่มีการค้นหาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่า พอสักประมาณสักสิบนาที ก็ได้รับการแจ้งบอกว่าขอเปลี่ยนโปรแกรมจากการเดินทางไปที่เกิดเหตุเนี่ยมาเป็นการแถลงข่าวที่ห้องแถลงข่าวของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงในเวลา
ครับ
เก้าโมงนะครับ ในเวลา เก้าโมงครึ่งครับ
เก้าเก้าโมงครึ่งมีการแถลงไหมครับ
พอหลังจากนั้นพอหลังจากนั้นเนี่ย เก้าโมงเนี่ย ท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ได้เดินทางมาถึงที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
ครับ
นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ขอขอตัวผู้สื่อข่าวนะหมายถึงว่าผู้สื่อข่าวพยายามจะขอสัมภาษณ์ก่อนท่านบอกว่า
ครับ
ท่านขอขึ้นไปประชุมก่อนนะครับแล้วก็ท่านขึ้นไปประชุมประมาณสัก ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับประมาณสิบโมงเนี่ยท่านก็เชิญผู้สื่อข่าวขึ้นไปชั้นบนที่ชั้นสองของห้องประชุมแล้วก็แถลงข่าว
ครับ ครับ
ซึ่งการแถลงข่าวเมื่อตอนช่วงสิบนาฬิกาตอนช่วงเช้าเนี่ย ดูเหมือนว่า ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับเพราะว่า
อืม
ช่วงเวลาที่ให้สัมภาษณ์แถลงข่าวเนี่ยประมาณสักไม่เกินห้านาทีนะครับแล้วก็พูดสั้นๆว่าขณะนี้เนี่ยทั้งผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ยให้การค่อนข้างจะขัดแย้งแล้วก็สับสน
ครับ ครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องจัดแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ เพื่อลงไปพื้นที่ที่ผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพนะครับซึ่งหลักๆก็มีอยู่ต่อ
ครับ
แบ่งออกเป็นสองสอง
สองจุดเหรอ
สองชุด
ครับสองชุด
ครับ
สองจุดนะครับจุดแรกเนี่ย ก็จะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยจะไปกับคุณ คุณสันติภาพ
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วอีกชุดหนึ่งก็จะจะไปกับเขาเรียกผู้ต้องหาอีกสองคน
ผู้ต้องหาอีกสองคนใช่ไหมครับอืม
กับคุณทิวากรกับคุณชาวลิต
ครับ
ครับ
นะครับปรากฏว่า
ของ ของสันติภาพนี่คือไปจุดไหนครับคุณสามารถ
สองจุดนี้ไปเนี่ยคือท่านผู้บัญชาการซึ่งเราคณะผู้สื่อข่าวเนี่ยเราก็จะเกาะ ขบวนไปกับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหลักคือไปกับคุณสันติภาพ
ครับ อืม
จุดที่เราไปเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก ยี่สิบนาทีได้แต่ว่ามันวนไปวนมาเหมือนคล้ายๆกับว่า คุณสันติภาพเองก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจุดจุดไหนนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ไปอยู่ที่ประมาณ ตำบลปรางหมู่นะครับเข้าไป
ครับ
ในหมู่บ้านแล้วก็เป็นสวนยางแล้วก็สวนปาล์ม
ครับ
ก็ลงไปตรงจุดนั้นทั้ง แล้วก็คุณสันติภาพก็ ก็บอกกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็พันตำรวจโทคำนวณว่า จำไม่ได้จริงๆว่าตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าตัวเองจำไม่ได้นะครับ
ครับ
ทำให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทคำนวณวิทย์ค่อนข้างหัวเสียแล้วก็พูดกับคุณสันติภาพบอกว่าให้พยายามนึกหน่อย
ครับ
นะนึกหน่อยว่าทางเข้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมเข้ามาแบบนี้ใช่ไหม มีสภาพแบบนี้ใช่ไหม คุณสันติภาพก็ได้แต่บอกว่าคือท่าทางจะอ่อนเพลียด้วยคุณสันติภาพแสดงเมื่อคืนอาจจะแต่ค่อนข้างแน่นนิดแล้วก็บอกว่าจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้เนี่ย
ครับ ครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกงั้นงั้นเรากลับไปตั้งหลักใหม่นะถ้างั้นถ้าจำไม่ได้ก็กลับไปตั้งหลักใหม่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดก็กลับมา
ครับ จุดจุดแรกที่ จุดแรกที่จอดรถลงไปนี่คือทางเจ้าที่ตำรวจได้ไปค้นหาไหมหรือว่ายังยืนรอสอบถามอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่
นะฮะ ใช่ใช่ใช่คือไปไปไปแล้วเนี่ยเป็นมันเป็นสภาพสองข้างทางเข้าไปเนี่ยมีมีป่าสวนยาง
ครับ
อายุไม่เท่าไหร่ไม่สองปีสองปีแล้วก็สวนปาล์มก็ก็ยังไม่ลงไปยังไม่ยังไม่ยังไม่ลงไปที่จุดแค่ยืนดูริมถนนแล้วบอกว่า
ครับ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
พอหลังจากนั้นก็ก็พอผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโทคำลึกก็บอกงั้นต้องกลับไปตั้งหลักใหม่
ครับ
ที่ที่กองกำกับก็กลับมาที่กองกำกับตอนสิบเอ็ดโมงในขณะที่กลับมาที่กองกำกับเพื่อจะสอบสวนเรื่องเพื่อกันใหม่ในขณะเดียวกันก็ได้รับแจ้งจากอีกชุดหนึ่งว่า
ครับ
อีกชุดหนึ่งเนี่ยเข้าไปตรวจสอบที่หมู่แปด บ้านโพรงคดตำบล ตำบลชัยบุรี
ครับ
นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจาก จุดที่เมื่อคืนเนี่ยเล็กน้อยนะครับก็ปรากฏว่าไปพบหลุม ไปพบหลุม
ครับ
ก็เลยทาง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและผู้บัญชาการตำรวจภาคเก้าก็ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบให้แน่ใจให้แน่ใจว่า มันเป็นหลุมที่ พบใหม่ๆเป็นเพิ่งขุดใหม่ๆหรือเปล่าก็ลงไปตรวจสอบช่วงนี้นะครับประมาณสัก
ครับ
จนกระทั่งแน่ใจนะครับว่าหลุมนี้เป็นหลุมที่ใหม่ๆอยู่เพราะนั้นเนี่ยช่วงเวลาบ่ายโมง
ครับ
ทั้งพลตำรวจโทคำนวณวิทย์แล้วก็ผู้บัญชาการภาคเก้าเนี่ยก็ก็ได้เดินทางไปพร้อมกับผู้ต้องหาสามคน
ครับ
นะครับไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ก็ลงไปเคลียร์พื้นที่โดยให้พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยกันกันสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนที่ยืนมุงดูอยู่รอบๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบแล้วคุยกับฝ่ายพิสูจน์หลักฐานคุยกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จน สักสิบประมาณสิบนาทีต่อมาเนี่ยก็ทาง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ให้นำผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ย
ครับ
ลงไปที่จุดที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบริเวณหลุมที่พบเนี่ยมันอยู่ริมสระริมบ่อเลี้ยงปลาบ่อปลาธรรมชาตินะครับอยู่ใต้ต้นใบกระท่อม
อืมครับบ่อเลี้ยงปลา ครับ
ใต้ต้นกระท่อม การเอาลงไปทั้งสองสามคนเนี่ยมีการแยกนะฮะคือสองคนแรกลงไปก่อนนี่คือคุณทิวากับคุณชาวลิตลงไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็เอาสองคนนั้นกลับขึ้นรถ
ครับ อืม
หลังจากนั้นก็เอาคุณสันติภาพเนี่ยลงไป
ครับ
ที่ที่จุดที่หลุมที่หลุมที่พบเนี่ยแล้วก็ไปทำแผนทำถ่ายรูปเสร็จกลับขึ้นมา
ครับ คุณสามารถครับผมผม
ก็ ใช่ครับ
ผมสอบถามว่าจุดแรกที่ทางสันติภาพเขาลงไปกับจุดที่ล่าสุดว่ายืนยันว่ามีการพบศพแน่นอนมันห่างกันเยอะไหมครับในจุดสองจุดนี้
ครับ โอ้ยอยู่คนละคนละ
อยู่คนละฝั่งกันเลยเหรอฮะ
อยู่คนละตำบลครับที่จุดแรกที่เราไปเนี่ยคือที่จุดแรกที่ไปนี่เป็นตำบลกลางหมู่
อ่า ครับ ครับตำบลกลางหมู่
จุดที่สองนี่ตำบลชัยบุรีคนละตำบลแหละครับคนละตำบล
ครับ อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างห่างกันนะครับขับรถก็ใช้เวลา เออเป็นเป็นเป็นหลายสิบอ่าสิบกว่านาทีประมาณสิบกว่ากิโล
ครับ
นะฮะ นะครับจากจุดแรกเพราะนั้นเนี่ยพอหลังจากนั้นก็พอมั่นใจเนี่ยก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอ่อ ขุดนะครับ
ครับ
ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานขุดไปลึกไปประมาณสามสิบเซน
อืม
สักบ่ายโมงสี่สิบเนี่ยก็เลยเริ่มกลิ่นโชยออกมา
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นทุกคนก็ลุ้นนะว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่คือคือใช่ในที่นี้หมายถึงว่ามีกลิ่นศพแน่นอนแต่ว่าจะใช่คุณเอกยุทธหรือไม่เนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ต้องรอลุ้นนะจนกระทั่ง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณก็เอาศพขึ้นมาได้
ครับ
สภาพศพที่เห็นเนี่ยตอนทีที่ยกขึ้นมาจากหลุมเนี่ยนะครับ
อืม
สภาพเปลือย
ครับ
นะครับรูปร่างท้วมอ้วนอ่าแล้วก็ผมหยิก
ครับ
ผมหยิกสีดอกเหลาก็คือสีขาวแสด
ครับ
หน้าตาเนี่ยตรงบริเวณหน้าเนี่ยถูกคล้ายๆของแข็ง
อืม
นะครับทางค่อนข้างมีมีมียุบลงไป
ครับ
แล้วก็ที่บริเวณคอเนี่ยมีรอยจ้ำมีรอยเขียว
ครับ
แต่ส่วนอื่นๆของร่างกายเนี่ยก็ก็จะไม่เห็นไม่ว่ารอยกระสุนหรือรอยทำร้ายร่างกายจะไม่เห็น
ก็คือ
เพราะนั้นผู้สื่อข่าวยืนอยู่ห่างประมาณสักสิบเมตรสิบกว่าเมตรหรือห้าเมตรเห็นจะได้
ครับ
นะครับอันนี้ดูจากจากสภาพภายนอกทางกายภาพนะครับ
ครับ
จากนั้นจากนั้นก็คือว่าหลังจากนั้นคือน้องสาวของคุณเอกยุทธซึ่งมาด้วยเนี่ยทางพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ก็ ให้เข้าไปที่จุดที่ค้นเจอศพเนี่ยแล้วก็บอกว่า ใช่หรือไม่
ครับ
ก็ได้รับการยืนยันจากน้องสาวของคุณเอกยุทธว่าใช่ศพพี่ชาย
ที่น้องสาวยืนยันว่าใช่ศพของคุณเอกยุทธนี่น้องสาวมีจำรูปพรรณสันฐานตรงไหนว่ายืนยันว่าใช่ว่าคุณเอกยุทธแน่นอนนะครับ
ครับ คือคือรูปร่างหน้าตาเนี่ยคือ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 ผมเองที่เราเองที่เราเป็นสื่อเองที่เราเคยเห็นในภาพข่าวอะไรเนี่ยก็ก็ก็ขนาดดูสิบกว่าเมตรเนี่ยก็โดยส่วนตัวเนี่ยก็ก็เชื่อว่าน่าจะใช่
ครับ น่าจะใกล้เคียงกันรูปหน้าตาใช่ไหม
นะครับ นะครับรูปพรรณสันฐานนี่น่าจะน่าจะใกล้เคียงที่สุด
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยน้องสาวคุณเอกยุทธซึ่งอยู่ใกล้กับเราซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวซึ่งอยู่ห่างไปสิบกว่าเมตรเนี่ยนะอันนั้นเราก็ก็ค่อนข้างจะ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 น่าจะเห็นอะไรได้ชัดกว่า
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ตอนที่ศพขึ้นมาเนี่ยสีหน้าแววตาของพลตำรวจโทคำวิทย์คำนวณวิสุประจักษ์เนี่ยค่อนข้างจะโล่งอกนะครับ
ครับ
โล่งอกคือคล้ายๆเหมือนกับว่า หนึ่งก็คือว่าสมมติฐาน คำสารภาพเนี่ยยืนยันถูกต้องจุดที่กัดว่ามีการฝังศพตรงนี้จริง
ครับ
จุดที่สองที่ทำให้ให้มั่นใจก็คือว่าน้องสาวยืนยันว่าใช่
ครับอืม
อันนี้ยิ่งทำให้ให้เนี่ยมั่นใจ
จุดที่พบศพ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ
ครับจุดที่พบศพคือตำบลชัยบุรีตรงนี้ทางเข้าที่พบศพมันมันเปลี่ยวมากเมื่อขนาดไหนต้อง
เป็นทุ่งนาครับเป็นทุ่งนาลึกเข้าไปสักสี่ห้าร้อยเมตรนะฮะ
ครับ อืม ไม่มีบ้านคนเลยใช่ไหมก่อน
ไม่มีครับไม่มีมีมีเออมีเออมีมีนิดนะครับตรงตรงใกล้ๆเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เป็นกระท่อมไปแล้ว
ไอ้เป็ดเป็ดไล่ทุ่งอ่ะเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งซึ่ง
ครับ
คนที่อยู่ที่นั่นเขาบอกว่าเออเขาเขาเห็นรถเก๋งกับรถตู้เข้ามากลางกลางดึก แล้วก็ขับออกไป
กลางดึกวันไหนครับ
โดยที่เขาก็ไม่คิดว่ามาทำไม
กลางดึกวันไหนครับพี่พี่สมชาย
นะเขาไม่สง
กลางดึกของวันไหนครับที่เขาที่เขาเห็นนะชาวบ้านเห็นนะครับ
เขาจำได้ว่าประมาณวันที่หกนะวันที่หกวันที่เจ็ดเนี่ย
ครับ
ประมาณนั้นนะครับคือเขาเขาเขาประมาณนั้นนะฮะเขาบอกว่าเขาเขาเห็นรถเก๋งกับรถ ตู้แต่แต่เขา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 ไม่ได้ระบุสีนะครับว่าเป็นรถตู้อะไร
ครับ
นะครับเข้ามาตรงบริเวณนั้นซึ่งมันมีถนนถนนถนนก็ไม่ได้เป็นถนนที่ดีนะคือรถสวนกันไม่ได้นะ
ครับอืม
เพราะเป็นถนนสำหรับขนส่งไอ้สินค้าพวกข้าวพวกอะไรพวกนี้มากกว่าฟาร์มอะไรพวกนี้มากกว่า
ครับ
นะครับพืชผลทางการเกษตรมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยวันนี้พอปุ๊บพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถามท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าจะมีการแถลงข่าวซ้ำอีกไหมท่านบอกว่าก็ก็ก็คงไม่แล้วล่ะครับท่านจะกลับคืนนี้เลยแล้วก็
ครับ
จะนำศพของคุณเอกยุทธจะถึงพรุ่งนี้ไปที่สถาบันนิติเวช
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเชิญญาติพี่น้องคุณเอกยุทธเนี่ยมาสอบถามมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งระหว่างระหว่างที่รอผลการพิสูจน์จากสถาบันนิติเวชเนี่ยนะครับแล้วก็จะ
ครับ คือศพของคุณเอกยุทธนี่คือจะพิสูจน์ที่พัทลุงเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับนำศพคืนนี้ขึ้นไปที่กรุงเทพเลยไปที่สถาบันนิติเวชเลยครับ
คืนนี้ก็ อ๋อคืนนี้คือจะนำเข้ากรุงเทพมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับภายในคืนนี้เลยครับ
ครับคุณสามารถครับตอนที่พบศพคุณเอกยุทธทางผู้ต้องหาทั้งสามคนมีสีหน้าท่าทางยังไงบ้าง
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่ถูกนำขึ้นไปอยู่บนรถตู้แล้วครับ
ไม่อยู่ อ๋อตรงนั้นเลยใช่ไหมครับ
ตอนไปคือไปชี้จุดทำแผนอย่างเดียวหลังจากที่ทำแผนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มขุดเจ้าหน้าที่เริ่มขุดเนี่ยทางผู้ต้องหาสามคนไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุมันอยู่ในที่เกิดเหตุแต่อยู่ในรถตู้
ครับ ครับแล้วทางญาติญาติของคุณเอกยุทธเองยังไงบ้างครับพอเจอแล้ว
เอ่อก็ก็มีน้องสาวคนเดียวนะแต่แต่
ครับ
ก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แสดงอะไรก็มีการถ่ายภาพถ่ายอะไรเดินไว้หมดครับ
ครับ แล้วในส่วนของเจ้าของที่ครับคุณสามารถเจ้าของที่เขารู้ไหมครับว่ามีการนำศพมาฝังไว้ที่บริเวณไร่นาของตัวเองตรงนี้ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ผมถามชื่อคุณลุงอ่าเป็นอาจารย์นะอดีตอาจารย์ชื่ออาจารย์น้อมเพชรสุวรรณอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน
ครับ ครับ
นะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เอ่อ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เอ่อเขาบอกเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่รู้มาก่อนเพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยเพิ่งเข้ามา
อืม
เพิ่งเข้ามาเขาเรียกอะไรเพิ่งเข้ามาเตรียมพื้นที่ไอ้ไอ้บ่อปลาของแกเนี่ย
ครับ
ว่าจะให้คนมาซื้อปลา
อืม
ทีนี้แกก็ต้องมา ถางไอ้หญ้าที่มันสูงเนี่ยให้เขาเข้าสะดวก
ครับ
แต่ว่าจุดที่ที่ที่มีจุดฝังศพเนี่ยไม่ได้เข้าไป
อืม
นะครับไม่ได้เข้าไปแกก็บอกแกไม่ได้เข้าไปตรงจุดนั้นเลยเลยไม่เห็นว่ามันมีอะไรแปลกปลอมอยู่ตรงบริเวณริมริมบ่อปลา
ครับ
นะครับ
เพิ่งมาทราบวันนี้เหรอครับทางเจ้าของที่คุณน้อมนะ
ก็เลย ก็มาก็ก็มาทราบตอนสิบโมงเห็นแกบอกสิบโมงเห็นข่าวว่า สิบโมงเห็นข่าวว่า เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบบริเวณที่ของแกไร่นาสวนผสมของแกแล้วพบว่ามีมีหลุมมีหลุม
ครับ
<laughs> ซึ่งคาดว่าจะเป็นหลุมฝังศพ
อ่า
เอาอำพรางศพของคุณเอกยุทธแกก็เลยเดินทางแกเดินทางมาถึง
ครับ
สักประมาณบ่ายๆก่อนก่อนที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและผู้บัญชาการตำรวจนคร ภูธรภาคเก้าจะเดินทางมาถึงสักประมาณสัก ยี่สิบนาทีได้ไหมฮะแกก็เดินทางมาถึงเขาก็มาดูแกก็มาดูแกก็บอกแกก็ตกใจนะฮะแกตกใจ
ครับ ก็ตกใจเหมือนกันเพิ่งรู้ข่าวนี้เหมือนกันว่ามีศพมาฝังอยู่นะครับ
ครับเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าเอ๊ะ ครับใช่ครับ
ในส่วนของพื้นที่เองตอนนี้ทางตำรวจในเรื่องคดีนี้จะมีการดำเนินการยังไงต่อครับ
เอ่อเมื่อกี้ผมเพิ่งตรวจสอบล่าสุดจาก ชุดสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรภาคเก้านะครับว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนก็จะขึ้นไปที่กรุงเทพในวันนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กระบวนการหรือการสอบสวนเนี่ยเพราะว่าท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ก็บอกว่าวันศุกร์เป็นอย่างช้าเนี่ยจะมีการเรียกประชุมพนักงานสอบสวนคดีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าน่าจะ
ครับ
เรื่องราวในการเรื่องของคดีเนี่ยคิดว่าน่าจะไปอยู่ในในในพื้นที่ที่นครบาลเป็นหลัก
ของของนครบาลเป็นในเรื่องสืบสาวคดีต่อว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าถ้าท่านฟังจากน้ำเสียงน้ำหนักของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างวันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะให้น้ำหนักไปที่ประเด็นเรื่องของประสงค์ต่อทรัพย์มากกว่า นะครับมากที่สุดณณเวลานี้นะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าการประชุมของ การประชุมพนักงานสอบสวนในวันศุกร์นี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีประเด็นอื่นๆที่ที่ที่ตามต่อหรือที่หรือที่จะมีมีน้ำหนักในการขยายผลหรือไม่ครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณสมชายครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสมชายสามารถนะครับบรรณาธิการศูนย์ข่าวภาคใต้นะครับก็บอกว่าสองจุดหลักๆเมื่อเช้านี้ตอนประมาณสักแปดโมงแบ่งเป็นสองชุดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนะครับชุดแรกที่บอกไปก็คือไปกับนายสันติภาพ
ครับ ครับ ครับ
เพ็งด้วง
ครับ
ไปตรวจสอบในจุดนี้ตอนแรกก็วนไปวนมาอยู่ประมาณสองรอบ
ไม่มั่นใจ
นายสันติภาพก็บอกว่าจำไม่ได้
ครับ
บอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าจำไม่ได้แต่อีกจุดหนึ่งที่ไปก็คือเป็นจุดที่พบศพบริเวณหมู่ที่แปดตำบลชัยบุรีในพื้นที่อำเภอเมืองพัทลุงนะครับ
ครับ
จุดนี้เป็นจุดที่พบศพนะครับหลังจากนั้นตำรวจก็ ช่วยกัน ที่ที่จะนำศพแล้วก็ขุดศพขึ้นมานะครับตามเวลาที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ ครับซึ่งทางคุณสามารถบอกว่าเกาะติดตั้งแต่เมื่อคืนนะที่คุณวัชราที่ว่าไปค้นแต่ละจุดก็ไม่เจอแต่ว่าไปเจอช่วงเช้าช่วงประมาณบ่ายโมงซึ่งผู้ต้องหาอีกสองคนที่พาไปอย่างที่คุณวัชราบอกครับอยู่ในพื้นที่ของเขาจิงโจ้ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นพื้นที่ของนายน้อมเพชรสุวรรณอายุแปดสิบปีนะครับซึ่งทางนายน้อมเองบอกว่าก็ไม่ทราบมาก่อนว่ามีการนำศพคุณเอกยุทธน่ะมาฝังไว้ที่จุดดังกล่าวคือมาทราบเมื่อช่วงเช้าเหมือนกันที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไป
ครับ
ค้นหาแล้วก็เจอศพนะครับ ในส่วนนี้นะครับปรากฏว่าชัดเจนคือน้องสาวของคุณเอกยุทธก็มีการยืนยันชัดเจนว่าศพที่เจอคือเป็นศพของคุณเอกยุทธนะคุณวัชรา
ครับ คือทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งคือฝั่งของน้องสาวที่ยืนยันบอกว่าด้วยรูปพรรณสันฐานเองก็อาจจะเป็นศพของพี่ชายจริงๆส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือมาจากทางผู้ต้องหาทั้งสามราย
ครับ ครับ
ที่ชี้จุดว่าเป็นจุดที่นำศพของคุณเอกยุทธมาฝังกลบไว้นะครับจึงสามารถที่จะเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นศพของคุณเอกยุทธจริงๆแต่นอกจากนี้หลังจากที่เจอศพแล้วก็จะนำศพไปที่สถาบันนิติเวชที่กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบ
ครับ
ดี เอ็น เอ เปรียบเทียบศพว่าเป็นศพของคุณเอกยุทธจริงหรือเปล่านะครับ
ครับซึ่งคืนนี้ก็จะมีการลำเลียงศพคุณเอกยุทธมาที่ สถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็เพื่อมาตรวจสอบยืนยันอีกครั้งในส่วนของคดีนี้ก็มีหลายฝ่ายพูดว่าคุณเอกยุทธนี้เสียชีวิตเนื่องมาจากการชิงทรัพย์หรือประเด็นทางการเมือง
ครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับทางพล ทางพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับบอกว่าในส่วนที่เบื้องหลังของการสังหารคุณเอกยุทธในครั้งนี้นะครับก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่มีการสอบสวนในเรื่องประเด็นต่างๆก่อนนะครับซึ่งล่าสุดก็พบแล้วว่ามีการเจอศพคุณเอกยุทธในส่วนของที่มีคนสงสัยหรือคนตั้งข้อสังเกตว่าการเสียชีวิตของคุณเอกยุทธมาจากเรื่องการเมืองอยู่เบื้องหลังหรือไม่นะซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายืนยันนะคุณวัชราบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับทางการเมืองนะครับเพราะว่าตอนนี้คือการเมืองไม่น่าจะอยู่เบื้องหลัง
ครับ อืม ครับ
ก็ต้องรอ รอพิสูจน์รอสอบสวนต่อไปว่าผู้ต้องหาตอนนี้ที่จับได้ทั้งหมดสามคนอยู่ตอนนี้นะอาจจะมีการขยายผลหรือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือใครอยู่เบื้องหลังอีกก็เป็นไปได้ต้องรอผลสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย
สามคน สามคนหลักๆก็คือนายสันติภาพ
ครับ
เพ็งด้วงนายชวลิตอุ่มชุมนายทิวากรเอื้อทองสามคนนี้นะครับที่เป็นผู้ต้องหาส่วนนายสันติภาพก็คือยอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าจริงๆแต่ตำรวจก็อาจจะไม่ปักใจเชื่อสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยที่คุณเอกยุทธก็เป็นคนที่รูปร่างที่อ้วนใหญ่พอสมควรเหมือนกันแต่ไม่น่าที่จะเป็นคนลงมือฆ่าด้วยตนเองได้นะครับ
ครับ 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 ตอนแรกที่มีการสันนิษฐานว่าอ่ามีการสันนิษฐานกันว่าคุณเอกยุทธถูกฆ่าถูกฆ่าด้วยสาเหตุอะไรคือว่าถูกยิงเสียชีวิตหรือว่าถูกรัดคอเสียชีวิตแต่ว่าหลังจากที่มีการเจอศพล่าสุดคุณวัชราก็คุณสามารถก็มีการยืนยันนะครับบอกว่าศพเหมือนกับถูกตีด้วยของแข็งแล้วก็อาจจะถูกรัดคอด้วย
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นไม่ได้คือไม่มีรอยกระสุนที่บริเวณบริเวณภายในร่างกายของคุณเอกยุทธนะครับ
อืม ครับ
แต่ในขณะที่ทางทนายความของคุณเอกยุทธเองก็ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวคมชัดลึกทีวีเหมือนกันนะครับเผยถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังการให้ปากคำของสันติภาพเมื่อวานนี้ว่าให้ปากคำยังไงบ้างจับพิรุธสันติภาพยังไงบ้างทางทนายความก็ตั้งประเด็นการ
ครับ
การฆ่าคุณเอกยุทธหลายประเด็นเหมือนกันนะคุณวัชราครับ
การสังหารในครั้งนี้ ครับ อืม
ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าไปฟังเสียงทนายความสุวัฒน์ได้ถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังการอุ้มฆ่าคุณเอกยุทธครับ